สวัสดีครับ ทุกคนครับมื้อนี้สิพามาหาเห็ดเผาะครับหมู่ที่กรุงเทพอยากอยากลองซิมครับเลยมาหาเบิ่งครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เห็นแตกหนึงแล้วครับนี่ ที่จริงเก็บได้หลายแล้วครับ ได้เกือบกิโลแล้วครับพี่น้อง นี่ครับดอกหนึ่ง ที่จริงเอาไว้ในรถครับพี่น้อง ครับให้เบิ่งแตกนี่งามๆเลยครับ จักดอกหนึ่ง สอง สาม สามดอกครับ นี่ ที่จริงเขาได้หลายแล้วครับพี่น้องใกล้เด้อใกล้พอแล้ว สิไปรดน้ำแตงโมครับยามเช้าที่เราเฮ็ดคลิปปลูกแตงโมไหมครับ นี่พามาหาเก็บเห็ดก่อนก่อนไปสวนครับพี่น้อง นี่ครับแตงหนึ่ง น่าสิแม่นนะครับพี่น้อง วางก่อนนะครับ ซอยกันจำไว้นะครับพี่น้อง นี่ครับแตงหนึ่ง เอาน้อยๆกำลังออกครับนี่ครับแตงหนึ่งครับพี่น้อง บู้ปีปีปี ผลครับพี่น้องว้างามดีดีวะ ก่อนที่เห็นนี่ก็ย่างจนเมื่อยนะครับพี่น้องบ่แม่นว่ามันหาง่ายนะครับ มองง่ายนี่คือเฮามาพ้อหม้องมันแล้ว เฮาก็เลยได้ครับพี่น้อง โอ้นี่เห็ดเพาะหนังครับ กำลังอ่อนๆเลยครับ ครับแตกหนึ่ง โอ้นี่เห็ดยูคาครับ เห็ดดูหม้อเฮาบ่เอาครับพี่น้อง เห็ดดูหม้อ ผลครับแตกเต็มอยู่ครับแต่ว่าเห็ดอิหยังบุ นะครับแตกหนึ่ง เห็ดเพาะครับ เก็บมาก่อนนะพี่น้อง หม้องนี้มันออกเห็ดอันนั้นไหมครับ เห็ดไอ้ เห็ดเพาะหนัง เห็ดเพาะหนังแล้วบัดนี้ เขาซาวไว้นะครับมันก็เลยเหลือบ่ค่อยรู้ว่าเป็นแตกบ่แตก นะครับผลครับแตกหนึ่งจักเห็ดอิหยังน่าจะเป็นเห็ดดูหม้อบ่ นี่ครับแตกบักใหญ่เลยครับ เห็ดดูหม้ออีหลีครับพี่น้อง เราเคยเฮ็ดนะครับที่มันเป็นคล้ายๆเห็ดระโงกอะไหมครับ หลายๆก็แกงแซ่บคือกันครับ แต่ว่ามื้อนี้เราบ่เอาครับพี่น้องเอาไว้คนเพิ่นมาหาทีหลังให้เอาซะ ย่างมาบักอย่างไกลครับพี่น้อง มาพ้อสามแตกครับ นี่ ดอกหนึ่ง นี่แหละครับ เก็บดอกน้อยไปก่อนครับพี่น้อง เก็บเห็ดเผาะนำกันครับ ช่วงนี้มีบ่ค่อยหลายปานใดเลยครับ มีห่างๆไหมครับ เพราะว่าฝนมันทิ้งช่วงเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ดอกหนึ่ง ฝนทิ้งช่วงโดนก็คือฝน ฝนบ่ตกโดนครับพี่น้อง มันก็เลยค่อนข้างจะแห้งๆแหน่จักหน่อย นี่ครับ ดอกหนึ่ง โอ้แสงไหม อ่อนๆอยู่นะครับเนี่ย กำลังออก แต่ค่อนข้างจะแห้งนิดนึงครับ ฟังพี่มีบ่ มีสี่ดอกครับบางนี้ เดี๋ยวพาไปหาหม่องใหม่ นะคะมี สองดอกครับ ไหล่ะ ดอกน้อยๆครับ แห้งดินมันแห้ง มาพ้อเห็ดเผาะหนังครับพี่น้อง นี่ครับ สี่ดอก พี่ครับอีกสองดอกกำลังออกครับพี่น้อง มันอยู่ในไฟไหม้ไหมครับ แล้วมันก็แตกขึ้น เมื่อกี้ก็บ่ได้ถือกล้องไปนำครับพี่น้อง สามดอกงามๆครับ เห็ดเผาะฝ้าย แต่ว่าตอนนี้เรามาพ้ออีกสองแตกครับพี่น้อง นี่ครับแตกงามๆนี่ครับ อู้อู้อีกหลายครับพี่น้องสี่แต่สี่ครับ อันนี้น่าจะเป็นเห็ดเผาะหนังครับนี่ เพราะว่าเห็นดอกเลยไหมครับ นี่ เก็บเลยครับพี่น้อง โอ้เฒ่าแล้ว บ่อยากขี้แกะปานใดครับย้านมันบ่เฒ่า นี่ครับพี่น้อง อ่อนๆเลยครับ ขาวๆอ่อนๆครับ นี่ครับแตกหนึ่ง หัวนี่เห็ดดูหมอครับพี่น้อง แต่นี่นี่ของแท้ เห็ดดูหมอเขาก็เอาไว้นี่แหละครับให้มันบาน เป็นเสื้อครับ เสื้อเห็ด คนมาหาที่หลังเพื่อนได้กินเนาะ อู้นี่ครับ แตก สองแตกสองดอกครับพี่น้อง มันเป็นแตกแต่ว่ามันอยู่ในเงาเอ หญ้าครับพี่น้อง อยู่ในต้นหญ้าเนาะ มันก็เลย เหลียวบ่ค่อยหู้ นะครับสิพาไปหาหม่องใหม่ครับถ้าพ้อเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งครับพี่น้อง นี่ก็มาพ้อเห็ดพ้อหนังครับพี่น้อง นี่ครับ กำลังอ่อนๆนะครับดอกน้อยๆ อยู่นี่ก็มีครับพี่น้อง นี่ครับ สามดอกครับพี่น้อง อืมนี่ล่ะ ดอกน้อยๆครับ ดอกนี้ทรงสิเริ่มสิเฒ่าแล้วล่ะแต่ดอกเทิงมันบ่ทันได้เฒ่าครับ นี่บ่นี่ครับดอกนี้น้อย อืม นี่ครับ เอาปนแสบได้ดีนี่แหละครับ เดี๋ยวไปเบิ่งทางผีครับพี่น้อง อันนี้ก็มีอาวุธนะครับ มีดครับมีดซอยเคลียร์ บรรยากาศกับอุ้มไม้ครับนี่ ทางอุ้มไม้ครับ จะเคลียร์เบิ่งใต้อุ้มไม้นี่นะครับ นี่ครับ บุ้งนี่ก็มาพ่อยครับพี่น้อง นี่ครับกำลังออกเลยครับ สองดอก ครับวันนี้เก็บแล้วครับว่างั้น ลืมทายครับ นี่ครับ เริ่มทายกันเลย เก็บก่อนครับ ฝนตกใส่ได้ครับพี่น้อง ฝนตกใส่แล้วมัน มันขึ้นโค่นไหมครับ เก็บเลยครับ นี่ครับดอกก็นอน สองดอกครับ